โอเคครับผมวันนี้มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire จะมาแนะนำนะครับผมตอนนี้เรามีอยู่ แปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า เพชรนะครับ อันดับแรกให้ทุกคนกดคัดลอก ยู ไอ ดี ไว้เลย หลังจากนั้นให้เข้ามาในเว็บ in game แล้วก็กดล็อกอินด้วย Facebook ครับผม หลังจากนั้นเลือกไปที่เติมเงินครับผมแล้วก็เลือกไปที่ True Wallet นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วเราก็โอนเงินไปยังเบอร์หมายเลขนี้เลย แล้วเราก็จะได้หมายเลขอ้างอิงมาให้นำหมายเลขอ้างอิงมากรอกในช่องนี้นะครับผม เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะผมให้รอประมาณ สองถึงห้า นาทีแล้วก็กดยืนยันนะครับ กลับมาด้านแรกให้ผมให้เลือกสุ่มของรางวัลแล้วก็กดไปที่สุ่มของ rare นะครับผม สุ่มหนึ่งครั้งก็จะเสียทั้งหมด สิบ เครดิตนะครับผมเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่า กลัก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  มาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไรเอ่ย โอ้ครั้งแรกเราก็ได้ทั้งหมด สามพันหกร้อยเก้าสิบแปด เพชรนะครับทุกคน เพื่อเป็นการไม่โลภมากเราจะสุ่มเพียงแค่ครั้งเดียวพอนะครับผม หลังจากนั้นเลื่อนมาด้านล่างครับผมจะมี PIN นะผมก็คือรหัสบัตร Garena นั่นเอง หลังจากนั้นให้เข้ามาที่เว็บเติมเกมนะครับผม แล้วเราก็กรอก ยู ไอ ดี ของเราเข้าไปเลยครับผม เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะผมให้เลือกไปที่บัตร Garena Shield แล้วแล้วก็กรอกรหัสบัตร Garena ที่เราสุ่มได้นะครับผม ตอนนี้เพชรก็เข้าไปในที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากสุ่มก็จะทิ้งลิงก์เว็บไปให้ด้านล่างนะครับ
สามสี่ห้า สี่สามสามศูนย์
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลปิดเพลงก่อน
มันไม่ดัง
ฮัลโหลได้ยินเราไหม
ได้ยิน
ปิดเพลงก่อนได้ไหม
โอเคได้
ได้ไหมครับ เราเรามีกิจกรรมมาให้เล่นน่ะ
อืม
ปิดเพลงหรือยัง
ปิดแล้ว
โอเคกิจกรรมมีอยู่ว่าเราเราเราจะร้องเพลงให้เธอฟังนะพวกเธออยากฟังกันไหม
อือฮึไหนร้อง
อือฮึเหมือนไม่อยากฟังนะ <laughs> โอเค
บอกมา
ให้เธอพูดตามที่เราบอกสามครั้งเอ้ยห้าครั้งห้ามผิด ถ้าเกิดไม่ผิดเลยเนี่ยเราก็จะร้องเพลงให้ฟังโอเคไหม
อืมมาดิ
โอเคอ่าคำนี้เป็นอ่าคำว่าไม่ยากหรอกเราจะลองให้ดูห้าครั้ง อาเฮียหลีอาลีเฮีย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 ห้าครั้ง อ้าวขำรอแล้วนะขำรอแล้วนะ
ขออีกขออีกรอบหนึ่ง
โอเคอ่ะเธอคนไหน
อืมคนนี้คนนี้
อ่ะคนนี้เหมือนรู้อะเอออ่ะโอเคเธอเป็นคนเริ่มก่อนเลยแล้วกันอ่ะห้าครั้งห้ามผิดถ้าเกิดตอบถูกทำถูกเลยเนี่ยจะร้องเพลงให้ฟังเลย
คนอื่นนะ
ไม่ยากนะก็เราเห็นเราพูดเมื่อกี้ก็ไม่ยากนะโอเคใช่ไหม
ขออีกรอบหนึ่งขอพูดรอบหนึ่ง
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย อาเฮียหลีอาหลีเฮีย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 
เราทำได้ไงวะ
ฮะ
ทำได้ไง
อ๋อมันก็ไม่ได้ยากนี่ก็ทำได้ปกติอ่ะ
อันหนึ่งนะ
เริ่มได้
ไอ้เหี้ยขำ เอออ่านดิเฮ้ย
<laughs>
ขำอร่อยมาก
อ่ะโอกาสเอาใหม่ให้โอกาสครั้งที่สอง
อันหนึ่งอ่ะ
อ่ะแบบขอแบบเน้นๆชัด
ไม่ได้อะมันจะลิ้น
ๆฮะ
มันจะเลียหู
ได้ดิเรายังได้เลยอ่ะเริ่มต้นช้าๆไงเริ่มต้นช้าๆสิเริ่มต้นแบบอาเฮียหลีเนี่ยยากตรงไหนเธอก็อย่าไปเลียดิ
ไอ
อ่ะ
อาเฮียหลี
อ่าใช่
ไอ เฮียอา
ใช่
หลี
ใช่ เธอเธอจะแอบไปเลียนะ
แล้ว ยอมแพ้
อ่ะห้าครั้งอ่ะเราลดเหลือสามครั้งแต่ต้องทำเร็วๆนะโอเคไหม
ยอมแพ้
เอ้า ไม่ฟังเราร้องเพลงเหรอ
ไอ้ น่ะไหน
มันไม่ยากหรอกตั้งใจทำมันก็ไม่ยากหรอกอ่ะลองดูหนึ่งสองสามอ่ะ
อันหนึ่งอาเฮียหลีอาหลีเฮียไอเฮียหลีเอ้ยตัดนิดนึงได้ยังไง
เกือบได้แล้วเอาไป
นายเราท้องเหรอเครียดอ่ะ
ล่าสุดเครียดแล้วนะ โอเคมาเดี๋ยวร้องให้ฟังก็ได้โอเคไหม
โอเค
โอ้ยสิทธิพิเศษนะเนี่ยสิทธิพิเศษเห็นว่าแบบดึกแล้วมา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  <coughs> รู้ฉันรู้ว่าฉันไม่ดีพอเออู รู้ว่าเธอไม่ลีลอจะไปยังไงไม่ทงไม่ทักไม่ลาไม่ลาสักคำเลยนะที่รักไอ้ดอกคีบมาฝากก็เธอน่ารักคิดถึงนะครับรู้ฉันรู้ว่าเธอไม่ดีพอเออู ก็รู้ว่าเธอไม่ลีลอจะไปยังไงไม่ทงไม่ทักไม่ลาไม่ลาสักคำเลยนะที่รักไอ้คีบมาฝากก็เธอน่ารักคิดถึงนะครับ ที่มันกลับลอยลับไป เธอจากไปไม่มีหวนคืน ขอโทษที่ฉันทำให้เธอผิด หวัง ภาวนาให้เธอย้อนมา ไม่มีใครมาแทนที่เธอ ยังคงรอเธอกลับ มาตรงที่เดิม อ่ะสิทธิพิเศษ
เออ
เห็นเลียหลายรอบเลยจัดให้เลย <laughs> อะไรนะ
ร้องเพลงเพราะ
ฮะ
เลยร้องเพลงเพราะ
เอาได้ยินแต่คำว่าร้องเพลง
หืม
ได้ยินแค่คำว่าร้องเพลง
ไม่บอกว่าร้องเพลงเพราะ
อ๋อร้องเพลงเพราะ
อืม
นี่ขอบคุณครับอยากฟังเพลงอะไรพิเศษไหม
ไม่รู้อ่ะอืม
ฮะ
เพลงนั่นอ่ะ
ไม่มีเหรอ
ทำอะไร ไม่มี
เอามีเหรอ
ทำธรรมดาที่ธรรมดาที่
ฮะ ธารรัตน์
ไม่
เพลงอะไรนะ
ทำธรรมดาที่แสนวิเศษ
ธรรมดาที่แสนพิเศษ
ใช่เคยฟังไหม
ไม่เคย
เอ้ยอืม
ธรรมดาธรรมดาแสนพิเศษ
อืมใช่ปะน่าใช่นะที่จริง
ไหนวะลองดูกันเออไม่พยายาม
อันนึง
อืม อืมอืมอื อืมธรรมดาที่แสนจะพิเศษเธออย่างนี้ก็ดีอยู่แล้วไม่ทำได้ใครใดๆทั้งนั้นใช่แบบนี้ไหม
ใช่
ใช่ โอเคเดี๋ยวฟังเพลงนี้ใช่ไหม
เออ
ไอเฮียลีอลีเฮียเฮียลีอลีเฮียเฮียลีอลีเฮียห้ารอบ
วางแล้วยอมแพ้แล้ว แล้วก็แกล้งอ่ะ
อะไร
นายมันแกล้ง
แกล้งอะไรก็เป็นกฎไงเป็นกิจกรรมไง
โอ้
เออกิจกรรมฟังเพลงฟรี ฟังเพลงฟรี
ไอ้เอานายร้องเพราะมากเลยเว้ย
อ่ะงั้นร้องให้ฟรีก็ได้เพลงนี้เป็นคนพิเศษเนี่ยบุบุคคลพิเศษเนี่ยไม่เต็มร้อยมา
อะไรนะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ที่จะเป็นเธอแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วที่เป็นเธอแบบนี้นะดีอยู่แล้วเป็นความธรรมดาที่แสนจะวิเศษมากกว่าใครใดๆทั้งนั้น ดีอยู่แล้วที่เป็นเธอเป็น เราไม่ถูก
ว่าน่ารักเลย
อุ้ยโคตรน่ารักเลยว่าซ่าน เอาไปหนึ่งดอก
เอ้ย
เอ้ยอะไรดอกไม้
คิดดีๆนะ
โอเคโอเคเธอไปเธอเราไปแล้วเราร้องไม่ได้
โอเคฝันดีนะ
ฝันดีครับบ๊ายบายไว้เจอกันชาติหน้าครับ
โอเคค่ะ
โอเคด้วยนะ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะ
ได้ยินผมไหม
ได้ยินค่ะ
อายุเท่าไหร่เนี่ย
สิบแปด
สิบแปด
ได้แล้วจ้า
แต่เราจ้ะ สิบแปดไม่เสียงแก่งเลย
ได้ โอ้ยเสียงแก่ว่าสั้น
อ่ะหยอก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 
อายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุยี่สิบเอ็ดครับ
มีเมียยังครับ
ฮะ
มีเมียยัง
อ้าวแล้วทำไมอ่ะ
ถามไม่ได้ไง
ฮะ
ถามไม่ได้หรือไง
อ้าวแล้วทำไมต้องตอบอ่ะตอบไม่ได้หรือไง
อ่ะ โอเคไม่ตอบก็ไม่ตอบ
เออไม่ตอบ เธอเธอเธอเราเหงาเรามีอะไรให้เล่น
อะไร
เรามีกิจกรรมให้เล่นเราถ้าเกิดเธอตอบถูกเราจะร้องเพลงให้เธอฟังโอเคไหม
โอเค
ให้เธอพูดตามเรานะโอเคไหม สามครั้ง
โอเค
ห้ามผิดอย่าให้พูดว่าคำว่าอะไรดีวะ
อืม
เอาเป็น ทหารถือปืนแบกปูนโบกตึก
ทหารถือปืนแบกปูนไปเบิกไปเบิก
ไปเบิกอะไรนะยังไม่ทำงานเลย
โอเค
อ่ะสามครั้ง
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึกทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึกทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
ทหาร
เฮ้ย เร็วกว่านี้อันนี้ช้าเกิน
ยังไง ไม่ไม่ไม่ได้แล้ว
ทหารถือปืนแบบปืนบกตึก
ละ
อ่ะ
เร็วเร็วเหรอ
เอาเลยเริ่มเลย
ปานกลางได้ไหม
ฮะ
ปานกลาง
เอาแบบปานกลางก็ได้แบบทหารถือปืนแบกปูนในบกตึกทหารถือปืนแบกปูนในบกตึก
โบกตึกโบกตึก
อะไรได้ข่าวอะไรแล้วก็พูดถูกนี่
ทหารถือปืน ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
เย้
ร้องเพลงเลย
เกือบไม่ได้สร้างตึกแล้วแก เกือบได้แค่กระต๊อบแล้ว
โอเคร้องเพลงเลย
จัดไป มาตามกฎนะ ลองได้แล้วก็จัดให้
เดี๋ยว โอ้
รู้ฉันรู้ว่าฉันไม่ดีพอ อู้ ก็รู้ว่าเธอไม่ลีลอจะไปยังไงไม่ทงไม่ทักไม่ลาไม่ลาสักคำเลยนะที่ละไอ้โดนนะกี้มาฟังก็เธอน่ารักถึงนะครับรู้ฉันรู้ว่าฉันไม่ดีพออู้ ก็รู้ว่าเธอไม่ลีลอจะไปยังไงไม่ทงไม่ทักไม่ลาไม่ลาสักคำเลยนะที่ละไอ้โดนนะกี้มาฟังก็เธอน่ารักคิดถึงนะครับใจกลับมันกลับลอยลับไป เธอจากไปไม่มีหวนคืนขอโทษที่ฉันทำให้เธอผิด หวัง ภาวนาให้เธอย้อนมา ไม่มีใครมาแทนที่เธอ ยังคงรอเธอกลับ มาตรงที่เดิม
จบแล้ว อ่ะจบแล้ว
เอา
ขำขำ
<laughs> ขำกันทำไม ขำพร้อมกันได้นะ ไอ้พวกนี่
ใช่พวกนี้
โอเคพอโอเคพอ
แบกปืน
ฮะ
แบกปืนทหารถือปืนแบกปืนไปโบก
อ๋อ
เอ้า
โบกตึกแบกปูน
แบกปืน
ยังยังยังจะแบกตึกในโบกตึกนะ
ใช่ใช่ใช่
ไปไปสร้างตึกต่อให้เสร็จไป